โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน สำนักงานเขตบางขุนเทียน ชื่อโครงการทะเบียนเช็กก่อนมา นวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นใหม่คือ ระบบออนไลน์ช่องทางดิจิทัล ที่ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบเอกสารและความพร้อม ก่อนการมาขอรับบริการงานทะเบียน เพื่อลดการเดินทางมาซ้ำซ้อน สำนักงานเขตในกรุงเทพมหานครมีภารกิจสำคัญในการให้บริการงานทะเบียนแก่ประชาชน เช่น การจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน การออกสำเนาทะเบียนบ้าน การออกเอกสารรับรอง การตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราษฎร การจดทะเบียนสมรส และบริการด้านทะเบียนอื่น ๆ โดยบริการเหล่านี้ต้องดำเนินการผ่านเจ้าหน้าที่ ณ ที่ทำการสำนักงานเขตเท่านั้น ซึ่งประชาชนที่มาติดต่อราชการ ฝ่ายทะเบียนมักประสบปัญหาเอกสารไม่ครบถ้วน หรือไม่เข้าใจขั้นตอนการดำเนินการที่ถูกต้อง ทำให้ต้องเดินทางกลับมาใหม่หลายครั้ง เกิดความไม่สะดวกและเสียเวลา ซึ่งปัญหาดังกล่าวนำไปสู่ปัญหาข้อร้องเรียนของประชาชน สำนักงานเขตบางขุนเทียน จึงมีแนวคิดพัฒนา นวัตกรรมทะเบียนเช็กก่อนมา Check Before Visit โดยใช้เครื่องมือออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องใช้ ซึ่งจะช่วยทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และยกระดับภาพลักษณ์งานทะเบียนให้ทันสมัยยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลและเตรียมเอกสารได้ครบถ้วนก่อนมาติดต่อราชการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ ลดภาระงานซ้ำซ้อน เพื่อส่งเสริมการให้บริการภาครัฐในรูปแบบดิจิทัลที่เข้าถึงง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย สนับสนุนนโยบายกรุงเทพมหานครในการเป็น Smart City และ Digital Government เป้าหมาย มีประชาชนใช้ระบบทะเบียนเช็กก่อนมา ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คนภายใน หก เดือน ลดอัตราการกลับมาติดต่อซ้ำของประชาชนที่มีความจำเป็นต้องใช้บริการงานทะเบียน เนื่องจากเอกสารไม่ครบไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ประชาชนมีความพึงพอใจต่อบริการมากกว่าร้อยละ แปดสิบ ลักษณะของโครงการ ความสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของกรุงเทพมหานคร สอดคล้องกับนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในนโยบายด้านการบริหารจัดการที่ดี Smart Governance โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเพิ่มช่องทางการให้บริการภาครัฐ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกรุงเทพมหานครในด้านการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาระบบบริการประชาชนให้มีคุณภาพ Service Excellence ภารกิจประจำของหน่วยงาน เกี่ยวข้องกับภารกิจหลักด้านการบริการงานทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งเป็นภารกิจหลักของฝ่ายทะเบียน โครงการมีการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานอื่น ได้แก่ ส่วนราชการภายในหน่วยงาน ฝ่ายทะเบียน รูปแบบนวัตกรรมที่หน่วยงานคิดค้นขึ้นใหม่ เป็นนวัตกรรมการบริการ แนวทางการดำเนินงาน ศึกษาและวิเคราะห์ความต้องการของผู้ใช้งาน ออกแบบระบบ และจัดทำต้นแบบ เปิดใช้งานจริง ติดตามผล ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ประชาชนได้รับความสะดวกในการเตรียมเอกสารและลดเวลาในการติดต่อราชการ เจ้าหน้าที่ลดภาระการให้คำแนะนำซ้ำซ้อน สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้หน่วยงานในกรุงเทพมหานครเป็นองค์กรที่นำเทคโนโลยีมาใช้แก้ไขปัญหา และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม